พี่เสือคะพี่เสือเมื่อไหร่จะคืนเงินตาสักทีละคะพี่
ไม่มี ไม่หนี ไม่จ่าย
ลุงเสือจ่ายหนี้แม่ตาเถอะนะคะ โรงเรียนอ่ะ เขาจะไม่ให้น้องเปเปอร์เข้าห้องสอบแล้ว
ไม่สนเว้ยนั่นเป็นเรื่องของแกไม่ใช่เรื่องของฉัน
นี่ถ้าพี่เสือไม่คืนหนี้ตาเนี่ยเดี๋ยวตาจะโพสต์ให้โซเชียลรู้กันทั้งหมดเลย ให้ เอฟ ซี รู้ให้ทั่วเลยว่าพี่เสือเนี่ยเหนียวหนี้
ไม่ได้นะครับแม่อย่าทำแบบนั้นนะครับมันผิดกฎหมาย
ผิดยังไงผิดยังไงอุ้ย ขอโทษ แม่ลืมตัว <laughs> สัญญาเงินกู้เราก็มีถูกต้องเลยพี่แชมป์แต่พี่เสือนะยืมเงินแล้วไม่คืนน่ะไปใช้ชีวิตกินหรูอยู่สบายอ่ะ
เราก็จะเป็นต้องใช้เงินจ่ายค่าเทอมหนูนะคะพี่แชมป์
การที่เจ้าหนี้เอาลูกหนี้ไปประจานกับบุคคลอื่นเนี่ยมันผิดพรบทวงถามหนี้นะครับแม่ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
แล้วทำไมกฎหมายถึงคุ้มครองลูกหนี้เยอะแบบนั้นล่ะแล้วแบบนี้แม่จะได้เงินคืนไปจ่ายค่าเทอมให้น้องได้ยังไงล่ะ เข็ดเล่าเดี๋ยวต่อไปจะไม่ให้ใครยืมเงินแล้ว
แม่ก็ต้องไปใช้สิทธิ์ทางศาลนะครับ
ลุงเสือไม่กลัวติดคุกหรือไงคะ
ไม่กลัว อยากได้เงินคืนก็ไปฟ้องศาลเอา
แม่ตาไม่ต้องกังวลหนูอะฟ้องศาลไปแล้วลุงเสือเนี่ยโดนแน่
ตัวกระเปี๊ยกแค่เนี้ยแล้วรู้อ่ะศาลเขาอยู่ที่ไหน ไอ้อะอ๋ออ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ย
หูศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยเจ้าค่ะศาลเจ้าพ่อลาบูบู